ก๋วยเตี๋ยวริมทะเลปากน้ำระยองเที่ยงเนาะก็เลยชวนกันไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมทะเล
ผัก บ่แม่น
ไปนั่งข้างทะเลเด้ไปกินอยู่ร้านลาก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกหมูสดเปื่อยไก่ตุ๋นชื่อร้านเพิ่นเนาะถ้าสิว่าเป็นร้านลับก็ได้ถ้าบ่แม่นคนในพื้นที่ก็สิบ่รู้ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ย่างเข้ามาบ่คันละเห็นเมนูก็หอมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแล้วแค่เห็นซื่อๆก็รู้ว่าเปื่อยร้านน้อยๆคนบ่หลายบ่วุ่นวายแล้วก็มีวิวทะเลให้เบิ่งนำระหว่างรอแนวกินก็เม้ามอยกับเพื่อนๆรอเรื่องเว้านี่ได้เบิดมื้อว่าแต่บ่ขี้คร้านฟังเวลาที่รอคอยก็มาถึงก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเบิ่งน่องเทิงอวบเทิงขาวรวมไปได้เทิงตีนได้เทิงเลือดได้เทิงน่องได้เทิงเนื้อได้เทิงหมูถ้าบ่อยากมีปัญหาอย่าสั่งหมี่เหลืองบอกเลยว่าน่องนี่เปื่อยคักทุกสิ่งทุกอย่างเปื่อยเบิดละลายในปากสิบ่ต้องยำเลยเส้นก็นุ่มน้ำซุปก็เข้มข้นมักหลายก็ตีนไก่มันเปื่อยดีประสาดูซื่อๆก็ร่อน
จิ ก็เป็น เวลา ก๋วย เบิ่ง อันนี้สั่ง แทบ ผัก
ก็มีบริการตัวเองปกติแนวกินระยอง
ปก